ในเรื่องของตัวข้าวเกรียบนะครับ ตัวข้าวเกรียบว่าเอ้ยของเราดีแตกต่างยังไงนะครับ กับสินค้าของเจ้าอื่นๆนะครับ เราไม่ได้อยากไปเปรียบเทียบเจ้าอื่นเจ้าใดนะครับเพราะว่า เราแข่งกับตัวเราเองดีกว่านะครับ ของท่านอื่นเขาก็ มีส่วนในการทำตลาดของเขาเองนะครับเราไม่ไปยุ่งกับใครนะครับ สินค้าเรานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับได้มาตรฐานนะครับ มีทั้งมาตรฐานของ ตัวสินค้านะครับ มาตรฐานของ lab นะครับ คุณภาพต่างๆนะครับ ที่เราทำมาตรฐานไว้ให้กับลูกค้านะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราบางครั้งนะครับ มันเป็นส่วนของตัวบริษัทที่เราไม่ได้แจ้งให้กับลูกค้าทราบนะครับ ก็ แต่ว่าเราก็มาพูดให้ฟังนะครับ ว่าสินค้าของเราเป็นยังไงนะครับ ผ่านแลบมาตรฐานตรวจแลบทุกอย่างนะครับ ได้มาตรฐานสินค้าคุณภาพปลอดภัยนะครับ มี <coughs> ในส่วนของคุณภาพชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดื่มกาแฟไปด้วยนะครับ พอดีพูดมากก็คอแห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ในส่วนของตัวข้าวเกรียบ ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูอันนี้ผมแกะไว้แล้วนะครับ ก็จะเทให้ดูกันนะครับ ชัดๆ อันนี้คือ1กิโลนะครับ1กิโล ให้อีกถุงหนึ่ง ดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสินค้าข้าวเกรียบปลาของเรานะครับ2กิโลก็เยอะมากนะครับถาดใหญ่เบ้อเร่อเท่อนะครับ อันนี้คือเมื่อกี้2ถุงก็คือ2กิโลนะครับ
มาทำความรู้จักกับข้าวเกรียบปลากันนะครับ โดยบอยข้าวเกรียบปลาปัตตานี ข้าวเกรียบปลาปัตตานีเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากแป้งผสมกับเนื้อสัตว์นะครับ เป็นเนื้อปลาเป็นหลักนะครับ ใช้รับประทานเป็นอาหารว่าง เป็นของกินเล่นในครัวเรือนในท้องถิ่น เป็นภูมิปัญญาของชาว ชุมชนชาวใต้มาอย่างยาวนานนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตที่สำคัญก็คือเนื้อปลาสด จำพวกปลาทู ปลาหลังเขียว และมีส่วนผสมที่หลากหลาย เช่น ผสมแป้งสาคูนะครับ แป้งมัน ไข่ไก่ เกลือ พริกไทย โดยทั่วไปแล้ว เนื้อปลาที่นำมาใช้จะต้อง เป็นเนื้อปลาที่สดสะอาด เพื่อรักษาคุณภาพของข้าวเกรียบ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่สารกันบูดหรือสารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เมื่อทำการผสมส่วนผสมต่างๆเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำมาปั้นเป็นแท่งยาวๆนะครับ และนำไปต้มให้สุก จากนั้นก็นำมาพักให้เย็นผึ่งให้แห้ง ประมาณ 1 คืน และหลังจากนั้นนำมาหั่นเป็นแผ่นบางๆ นำไปตากแดดให้แห้งสนิทอีกประมาณ 2-3 วัน แผ่นข้าวเกรียบก็จะแห้งสนิท พร้อมที่จะนำมารับประทานได้นะครับ แต่การที่จะรับประทานนั้น ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือ ง่ายมากนะครับ เมื่อเราจะรับประทาน เราก็นำไปทอดนะครับ ในกระทะน้ำมันที่ร้อน ใช้ไฟปานกลาง เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วใส่ข้าวเกรียบลงไปทอด ข้าวเกรียบจะพองตัวฟูออกมาเป็นแผ่นใหญ่น่ารับประทาน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับสูตรการผลิตของแต่ละพื้นที่ แต่ละเจ้า แต่ละกลุ่มนะครับ สูตรแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน ผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบปลานั้นมีหลากหลาย มีหลายเกรดนะครับ แล้วก็หลายชนิด หลายราคา ราคาก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบ ชนิดของปลานะครับ ปริมาณของเนื้อปลาและคุณภาพของวัตถุดิบที่นำมาใช้ในการผลิต ราคาก็มีตั้งแต่ราคาถูกจนถึงราคาปานกลาง ราคาแพงจะอยู่ประมาณตั้งแต่ 50 บาทนะครับ ถึง 200 บาทต่อกิโล ซึ่งชนิดของข้าวเกรียบ ที่ มีราคาแพงนั้นก็จะเป็นพวกข้าวเกรียบปลาที่ทำจากปลาหลังเขียว ซึ่งเป็นปลาที่มีความอร่อยนะครับ มีรสชาติหอมอร่อยของเนื้อปลา และส่วนผสมที่ มากด้วยคุณภาพเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของปลาหลังเขียว ข้าวเกรียบปลาหลังเขียวสีจะออกคล้ำๆนวลๆนะครับ มีกลิ่นหอมมาก สีสวยน่ารับประทานทอดออกมาแล้วจะรสชาติอร่อยนะครับ ส่วนข้าวเกรียบปลาที่ผลิตจากเนื้อปลาชนิดอื่นๆ หรือพวกปลาผสม ก็ราคาก็จะลดหลั่นกันไป หรือพวกที่ใช้ปลาเล็กปลาน้อยมาผลิต นะครับ สี และรสชาติคุณภาพก็จะลดลงตามลำดับนะครับ บางครั้งสีของปลาหรือ สีของข้าวเกรียบที่ออกมาไม่สวยนะครับ เขาก็จะมี การแต่งสีในการช่วยนะครับ โดยใส่สีกาแฟผสมลงไปเพื่อให้สวยขึ้น แต่บางทีนะครับก็จะใส่ มากไป แผ่นสีก็จะค้ำออกไปทางสีดำนะครับ เกรดสินค้า ชนิดนี้จะเป็นอีกเกรดหนึ่งราคาก็จะถูกลงนะครับ แต่ความอร่อยก็จะลดลง รวมถึงแผ่นจะไม่ค่อยมีคุณภาพทอดออกมาก็มักจะ เกิดลักษณะของอาการดิบแข็งด้านไม่ฟูกรอบนะครับ แต่ของเรานะครับสินค้าของบอยข้าวเกรียบปลาปัตตานีนั้นนะครับใช้แต่ข้าวเกรียบคุณภาพ เป็นปลาคุณภาพนะครับเป็นปลาหลังเขียว นะครับเกรดคุณภาพ มาตรฐานนะครับ ของเราจะเป็นสินค้าที่ เกรดสูงนะครับอร่อย ทอดเนี่ยแผ่นฟูสวยงามอร่อยนะครับ ไม่ดิบไม่ด้านนะครับ ข้าวเกรียบปลาปัจจุบันนั้นมีการปรับปรุงแต่งเติมให้มีความหลากหลาย มีหลายรสชาตินะครับแต่ละเจ้าใน ที่เขาผลิตกันเนี่ยก็พยายามที่จะ ปรุงหรือดัดแปลงเนี่ย ให้ออกมา มีหลายๆรสชาตินะครับแต่ของเรานั้นนะครับของบอยข้าวเกรียบปลานั้น จำหน่ายเพียงรสชาติเดียวนะครับก็คือรสดั้งเดิมนะครับ เท่านั้นเป็นสูตรเฉพาะของเราเองผลิตจากปลาหลังเขียวแท้ 100% ไม่มีการผสมเนื้อปลาอื่นๆ จัดจำหน่ายภายใต้แบรนด์บอยข้าวเกรียบปลาปัตตานีมานานกว่า10 ปีนะครับ จนถึงปัจจุบันเรามีตัวตนนะครับมีบริษัทชัดเจนไม่ต้องกลัวโดนโกงหรือหลอกลวงขายสินค้า ใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบปลา ปัตตานีของเราเนี่ย เรา ได้รับการตอบรับและยอมรับจากลูกค้าทั่วประเทศ รวมถึงมีการรักษามาตรฐานคุณภาพเรื่องความสะอาดมาตรฐานสินค้าปลอดภัย โดยการตรวจสอบคุณภาพจากห้องแลบชั้นนำของประเทศไทย นะครับจากเซ็นทรัลแลบนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าของเราทั่วประเทศ กลุ่มลูกค้าของเรามีลูกค้าสั่งทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับที่ผ่านมานะครับท่านใดที่สนใจที่จะนำสินค้าของบอยข้าวเกรียบปลาไปทอดแปรรูปจำหน่ายสร้างรายได้กันนะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ เราโดยตรงนะครับที่เบอร์ 0863660157 นะครับหรือจะสั่ง ผ่านในไลน์ร้านค้าของเรานะครับที่เป็น LINE @fishyboy นะครับก็สามารถทักเข้าไปสั่งซื้อกันได้ ใน Facebook Fanpage บอยข้าวเกรียบปลาปัตตานีนะครับหรือ YouTube บอยข้าวเกรียบปลานะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับ แต่โดยตรงนะครับจะติดต่อ ผมโดยตรงนะครับโทรหาผมโดยตรงเลยจะได้ รู้นะครับได้คุยได้พูดคุยกันนะครับจะได้รู้ว่าเรามีตัวตนก็สามารถโทรหาผมนะครับบอยข้าวเกรียบปลาได้ที่ 086-3660157 นะครับ เราจัดจำหน่ายข้าวเกรียบมานานกว่า 10 ปีนะครับ สินค้าเราคุณภาพมาตรฐานนะครับ ลูกค้าสั่งซื้อซื้อซ้ำกันตลอดมานะครับ ถ้าไม่ดีจริงเราไม่สามารถยืนอยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะครับ ที่ผ่านมาในเรื่องของ YouTube หรือแฟนเพจต่างๆ ที่ผ่านมานั้นของเราหายไประยะหนึ่งนะครับ เพราะว่าของเราโดนแฮ็กนะครับ โดนผู้มีประสงค์ดีนะครับ มาแฮ็ก Facebook เรานะครับแฮ็กแฟนเพจเราแฮ็ก YouTube เรานะครับ ทุกอย่างทำให้ข้อมูลลูกค้าต่างๆเก่าๆของเราเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆ หรือลูกค้าทุกท่านช่วยกดติดตามนะครับข้อมูลข่าวสารต่างๆ และร้านค้าของเราด้วยนะครับ เผื่อมีโปรโมชั่นดีๆนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรต่างๆ ส่วนลดต่างๆ ก็จะได้ติดตามไม่พลาดกันนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ